ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็ ครับขอบคุณมากครับ อันนี้ก็สีสวยอีกแล้วนะ ครับก็ก่อนจะร้องเพลงสุดท้ายนะครับขอ พูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับยังไงก็ น้องๆที่อยู่จากที่อยู่ใน สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทุกคนต้องบอกว่าน้องเขาน่าสงสารมากนะครับบางคนเนี่ย หลายๆคนอาจจะเป็นคนที่แบบมีความสามารถอยู่นะครับแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือนะครับ บางคนเนี่ยพ่อแม่อาจจะเสียชีวิตนะครับเพราะว่าถูก ลูกหลงนะครับหรือว่าบางคนอาจจะ มีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขานะครับยังไงก็ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาที่นี่นะครับทุกคนต่างก็ มีความใจบุญนะครับแล้วก็วันนี้ทุกคนได้บุญกลับไปแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปนะถ้ามีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้อีกผมเชื่อว่าทุกคนก็จะออกมาช่วยอีกใช่ไหมฮะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันถูกไหมครับ มีอยู่แก๊งเดียว คนไทย นะครับไม่เป็นไรนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมเชื่อว่ายังยังมีหลายๆคนที่อาจจะยังขาดตรงนี้อยู่นะครับเราก็ช่วยเหลือเขาเต็มที่ที่ผมทำได้นะครับแล้วก็ในวันนี้นะฮะเราก็จะมีเขาเรียกว่ามีศิลปินอีกหลายๆคนที่อยู่ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่พูดมากแล้วกันนะครับแต่พูดมาเยอะแล้ว นะฮะก็ อยากจะร้องเพลงเยอะๆนะครับก็เลยเอาเพลงมาต่อกันนะครับเป็นเม็ดเล่นะครับ